สวัสดีครับจากผมในช่อง Mygamer challnaw ผมจะมาเล่นเกม Pokemon Ruby นั่นเองครับ Ruby เวอร์ชันผมไปปราบแก๊งแม็กมาแล้วครับ เมืองนี้เช่นเดิมครับ ผมไปจับโปเกมอนมาเพิ่มแล้วครับ อาจาโมก็เลเวลสิบสี่แล้วครับ อีกนิดเดียวก็จะวิวัฒนาการได้แล้วผมเอาขออนุญาตโปเกมอนไปรักษาก่อนนะครับ ผมขอตัดคลิปไปสักแป๊บนะครับ โอเคครับเอาโปเกมอนไปรักษาแล้วก็ซื้อ Repel แล้วก็เคลียร์เทรนเนอร์เลยนะครับ โอเคต้องเอาไปตรงนี้ครับ น่าจะเคลียร์ได้แล้วครับ ตรงเนี้ยเทรนเนอร์ คนเนี้ยเดี๋ยวผมลอง โอเคเคลียร์แล้วครับ ผมขออนุญาตฉีด Repel ก่อนนะครับ ไปซื้อมาเมื่อกี้ ฉีด Repel แล้วครับ Repel คือฉีดเป็นสเปรย์ฉีดชนิดหนึ่งครับ ตรงนี้ถ้าเดินขึ้นมาเราจะเจอคนขอความช่วยเหลือนี่จากแก๊งแมกมานะครับ โอ้เหี้ยยังไม่ขอสักครับยังไม่ได้เคลียร์เขานี่หรออย่าตัดคลิปนะครับ โอเคครับผมเคลียร์เทรนเนอร์คนนี้แล้วนะครับ เราต้องไปเมืองใหม่เลยครับ ยิงใช้ Repel ขวดเดียวก็พอแล้วแหละ
ทำไมฟันเนี่ย
นี่ครับเมืองใหม่แล้วมาตอนนี้ Repel หมดแล้ว Repel หมดเลยละ
เพิ่งมาหมดเหรอ
ก่อนนี้ น้องผมมามานี่ครับผู้หญิงคนนี้ก็จะเป็นเอาไฟก็ไฟมา
ไอ้เชี่ย
ผมจะตัดเป็นช่วงๆไปนะครับ ผมจะตัดไปนะครับ ผมผมจะเคลียร์หมดแล้วค่อยตัดไปดิ
ตัดเลย
ตัดทั้งหมดเลยนะครับ ตัด
ตัดเลย
ผมเคลียร์เทรนเนอร์หมดทุกคนแล้วแล้วตัดเลย นี่คือการแข่ง Double Battle ของเกมโปเกมอนนะครับ
ใช้แค่ตอนนี้มึงก็พอละ
นี่ครับเราเราถ้าเราจะสามารถใช้โปเกมอนสองตัวในการต่อสู้นะครับ แต่ถ้าเอมเบอร์จะมีตรงนี้ครับ ให้ถ้าหมาให้หมาตัวนี้เจอแ Tackle ใส่ตัวนี้ครับ
เดี๋ยวขอกดอันนี้ดีกว่า
อืมอันอันอันคุณน้องผมถามว่ากดปุ่มนี้ได้ไหม กดไม่ได้นะครับ มันจะไอวิดีโอจะจบทันทีนะครับ ใช่ ผมผมเรียนมา ตอนนี้ก็จะติด Burn ไม่ตายด้วยครับ Slash ครับ เราใช้ท่า Tackle ใส่นี่ Slash ตาย จริงๆน่าปล่อยมันติด Burn ตายไปเลยดีกว่า
ทำไมเก่ง
โปเกมอนก็ได้ อี พี คนละครึ่งนะครับ
อืม
ผมขออนุญาต ตัดหรือว่าปล่อยไปเลยให้ดูตรงนี้ไปเลย
ตัดสิ
ให้ดูสดไปเลย
ตัดสิว่าเฮ้ยเฮ้ย
อาจมีเสียงมารบกวนนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เสียงคนไม่ใช่เสียงผี
อู้
ถ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โคตรแรง โอ้โห อืมใช้ท่า Water Gun ท่า Tackle ท่าเชี่ยอะไรว่าโคตรแรงเลยแรงสัสๆแรงเยี่ยๆเลย มันประเภทแล้วประเภทพืชละมั้ง โอ้โหอาจจะโม่ตาย เรือนพันปีไม่เคยเห็นอาจจะโม่ตาย โอ้ย โชกากตายคาคลิปเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงเมืองใหม่แล้วครับ ขออนุญาตไปว่าไปรักษาแล้วก็เราจะสู้ยิมกันเลยครับ
ฮะ จะสู้ทำไมวะ
โอ้โหไม่ไม่ค่อยคล้ายภาคเอมอรัลเลยครับ
เออว่ะ
ภาคเอมอรัลผมผมเคยเล่นมาแล้วซาวประมาณว่ายิมน่าจะอยู่ทางนี้ โอเคเดี๋ยวผมค่อยมาจัดการยิม ผมเอาโปเกมอนไปรักษาก่อนอาจจะโม่ตาย
ดีมาอะไรวะ
ยิมประเภท หิน เราจะต้องเอาโปเกมอนไปรักษา
เจ้าของสูบ่ได้เดียว
อืมผมจะบอกนะครับผมไอประเภทหินจะแพ้ทางประเภทไฟนะครับ
จงจงเก็บลูกอม จงเก็บอยู่เด็กเด็กไม่ยิ้มเหรอ
ตอนนี้ ผมจะใช้วิธีการนี้กันนะครับผมวิธีการที่ผมใช้ประมาณกับยิมทุกครั้งก็คือโปเกมอนของผม เมื่อทำการใกล้เดี้ยงผมจะออกมาจากยิม และก็มาเอาโปเกมอนมารักษาแล้วก็เข้ายิมไปตามเดิมเออวิธีนี้ ผมจะดูยิมนะครับ
ไม่เซฟแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่างแรกที่คุณต้องทำก็คือการ save แม่ง อุ้ยเขาผิดเขาผิดเขาผิดนะครับไปโอ้ยสันเลยเมื่อกี้ save จ้า
ตัดตัด
ไม่ขออย่าไปตัดนะครับ
ตอนนั้นนะนะ กูมันให้ ลูกอมชมก็
ตอนนี้ครับสู้เลยครับไปสู้ยิมครับอือหือ
ให้โรงเรียนกินนะ
อือหือ
โรงเรียนเฮ็ดเฮียนหรอวะ เรียกว่าเฮียดอกว่าไอ้เหี้ยมึงติดภาษาอีสานเหรอวะ
ตอนนี้ครับผมกำลังจะสู้แล้วครับ ตอนนี้เป็นยิมประเภทหินนะครับผมจะใช้อาจาโมในการ battle หาไมค์ก่อนไมค์ตรงไหน ฮัลโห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 ลได้ยินนะครับ
โหล
ตอนนี้ครับอาจารย์โมกำลังจะทำโอ้ เชดโดใช้ผิดท่า
ชิบไก่
ตลกไทยรายงานนี้ ใช้ท่าเอเบอร์
ชนะให้ได้นะเว้ย เลเวลต่อไปก็ชนะ
โอ้โหโดนโคตรเบา
ต่อไปก็เวลอัพแล้วนะ กลายเป็น อะไรวะ
มันแพ้ประเภทอะไรฟะเนี่ย
บาจาโบ
ร่างสองมันชื่ออะไรไม่รู้ครับผมจำ
บาจาโบ บาจาโบ
ไม่รู้นะครับผมไม่รู้ตอนนี้
ร่างสองมันชื่ออาจาโมนะครับ ร่างสองมันชื่อ บาจาโบ
ร่างสุดท้ายมันชื่อบาชาโมนะครับผมจำร่างสองไม่ได้ ใกล้จะวิวัฒนาการร่างแล้วครับ
ร่างสองชื่อ บาจาโม
บาจาโม ไม่น่าจะใช่อ่ะผมมั่วเนอะ
มันจี๊ดจะทำมามะ
อือหือ
จะทำมามะมันจี๊ด
มันปาไปครึ่งหลอดแล้วครับตอนนี้ผมกำลังจะ ทำการเมื่อผมทำการโค่นไอเด็กดอกคนนี้แล้ว ผมจะทำการเอาโปเกมอนไปรักษาทันที
มันจี๊ดจะทำมามะมัน
ตอนนี้ครับกำลังจะกลายร่างกำลังจะวิวัฒนาการแล้วนะครับ กลายร่างเป็น อะไรไม่รู้
บาจาโบ
โอ้ได้ท่าใหม่ครับท่าของประเภทบิน ท่าแพ็ค เอาแทนท่าสแลช
ก็บอกไปดิวะ มันคือท่า มันคือบาจาโบ บาจาโบ บาจาโบ คือบอกว่าว่าเดี๋ยว เดี๋ยวขอว่านะ คือบอกว่าว่าบาจาโบ
ตอนนี้ครับ ตอนนี้ไอตัวเก่าครับผมเกลียดมากครับเดี๋ยวค่อยรอ skill ที่สอง รอ skill ใหม่โอ้ เดี๋ยวพอจบไปเท่านี้มันก็จะกลายร่าง แดงละ ถ้า แพ็คหรือว่าอะไรสักอย่าง โอ้ก็โดนโอ้โหโดนแม่งโดนกระป้อยหนึ่ง ไปครับผมกำลังใช้ท่า Ember เก็บมันครับ Ember ตาย อาจารย์โมผมก็ไกลเดี่ยงเช่นกัน แล้วก็พอการรับอาจารย์โมได้ท่าประเภทแมลงมา หรือเปล่าวะ ผมจำมาจากภาคเอ็มมอลล้วนๆผมแบบชนะลีกมาสองครั้งติดไม่ได้โม้จริงๆ ครั้งที่สองผมใช้โปเกมอนเทพทั้งนั้นเลยตอนนี้ครับอาจาโม
อุ้ยสตันแดกแล้วสตันแดก
ตอนนี้ครับอาจาโมกำลังจะกลายร่างเป็นตัวอะไรสักอย่างนะครับผมไม่รู้จักชื่อมันครับ
บาจาโบ
ตอนนี้ครับไอ ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะพี่พี่กันตั้งชื่อว่าสมโพธ ตั้งชื่อแม่งโคตรตลก
เฮ้ยแบนแบน
นะครับ ผมโปเกมอนผมวิวัฒนาการร่างแล้วครับ ไอ้ท่าของประเภทบรรแรงมาครับหรือว่าท่าอะไรไม่รู้ครับ
สตันแดก
ไปครับได้ท่าของประเภท fighting ครับอ๋อไม่ใช่ท่าประเภทแมลงแทนท่านี่กันครับ
ท่าหยังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะท่าอุ้มตีนหมีนะครับ อุ้มตีนแพนด้า
ตีนเหมือนไก่ ตีนเป็นหมี
ผมขออนุญาตเอาโปเกมอนไปฮิว อีทีนี้ผมใช้ประจำการสู้ยิม นะครับ มันแพ้ fighting หรือเปล่าก็ไม่รู้เช่นกัน ถ้าผมแพ้ผมจะต้องเสียเงินให้กับไอ้นั่น ซึ่งผมไม่อยากเสียเงินผมเลยต้อง battle ไป ขออนุญาตตัด ไปเจอกันในยิมเลย ตอนนี้ครับผมเจอลูกน้องมาแล้วครับผมต้องการ จะเกียร์ลูกน้องครับเพื่อเอาเงินมาครับแล้วก็ ฟาร์มเวลแล้วก็ใช้วิธีเช่นเดิมคือการกลับไปแล้วก็ฝึกว่ามีฮิว นี่ทีนี้ผมใช้ประจำในการสู้ยิมแต่ว่าสู้ลีกผมทำไม่ได้ผมต้องทำการ save ก่อนสู้ลีก และเมื่อเห็นท่าไม่ดีแล้วว่าตัวเองจะแพ้ ผมก็เลยกลับ save แม่ง วิธีการสู้ที่ขี้ขลาดมากครับ ลอง skill ใหม่ดูครับ แกะที่คลิปไปเลย ตายมันโจมตีได้แค่สองฮิตครับ super effective หินแพ้ fighting อ๋อ
ฮะ
เลเวลสิบเอ็ดโดนโจมตีสองทีเดี้ยง
ดาบคิคุคุ ดาบอสูรร่ำไห้
คนที่หัวหน้ามันน่าจะเป็นน่าจะมีอีวากไม่แน่ก็ไม่มี ยิม fighting ไม่แน่ก็ยิมอะไรสักอย่าง ยิมหินละมั้ง Let's battle
สุด
Process หัวหน้ายิมชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้
สว
ยิมอะไรวะ
ย
ยิมหิน ตัวตัวสุดท้ายน่าจะเป็นอีวากแน่ๆก็ตัวอะไรสักอย่างเนี่ยครับ จากท่าของประเภท fighting สอง ไม่ตาย ขนาด super effective แล้วมันยังไม่ตาย ล็อกทูม
ขี้ไก่
น่าจะลด speed ด้วยอย่างที่คิดไปเลย ท่านี้ลดน้อยเอาท่านี้ไปกิน อย่างที่คิดว่าเปียบเลย เมื่อหัวหน้ายิมทำการเสียเลือดเขาจะทำการใช้ potion heal ซึ่งผมก็มีมีแค่อันเดียว ซึ่งไม่เติมมาด้วย จะซุยจะลุยแม่งอย่างนี้เลย จะซุย จะซุย <laughs> หามาครับ เลเวลสิบเจ็ดแล้วครับ
มาหันมาใส่ผู้ฉันเหรอ
ใช่ครับครับ ต่อไปตัวอีวากหรือไม่ใช่หน้าไม่น่าจะใช่อีวากนะครับ ผมไปจำมาจากภาคเรด ไอไอหน้า
จมูกโด่ง
ไอหน้ามึนคนตัวนี้นะครับ
หน้ามันตดเหม็นหี
ถ้า ถ้าทอฟ โคตรแรง
จองก็บ่ตั้งชื่อว่าไอ้หน้ามันตดเหม็นหี
นะครับ มันกำลังจะเดี้ยงอะครับ ผมจะเดี้ยงก่อนมันนี่แหละครับ
ไอ้หน้ามันตดเหม็นหี
ไอ ขี้โกง ไอใช้ potion ผมก็ใช้ได้นี่หว่า ผมก็จะ จึ๊บ จึ๊บ อือหือ super effective จะขออนุญาตเติม potion มั่ง แบตถามหาแล้วครับ ต้องมึงต้องชาร์จแบตด้วยนะ มึงต้องชาร์จแบตด้วยนะ มี potion อยู่สองอัน หิวแม่ง ไม่เต็มแล้วเนี่ยเพิ่มแค่ยี่สิบ
เพิ่มให้กี่เปอร์เซ็นต์วะ
ล็อก ล็อก ล็อกแซดอะไรอย่างเนี้ย มา ให้ท่านี้น่าเติมเลือด มันไวกว่าว่ะ เอาไปกินท่าของประเภท fighting เดี้ยง ตาย เย่ชนะยิ้มแล้ว
ลุยยิมชนะขาด
ตัวเก่งมากเลยนะฉันให้เงินนายประมาณเท่าไหร่ดี เงินให้กี่บาท ให้ ให้ รวยหน่อยเอา โอ้โหพันห้าโคตรรวย ตอนนี้ครับนายชนะฉันแล้วเด้อ Mygamer ได้เหรียญตาเหรียญที่หนึ่งมาแล้ว โอเค ผมอยากทำให้คลิปมันยาว โอเค โอเคได้ท่าล็อกทุม
ก็ขอ
ได้ท่าล็อกทุม
ก็ขอจบการสตันเดทไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
โอเคผมจะไม่ทำคลิปเกินสิบห้านาทีเร็วๆหน่อย
ขอบคุณ
อีหนู คือถ้าล็อกโทม รู้แล้ว รู้แล้ว ไม่ต้องบอก อย่าอย่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง พอแล้ว พอแล้ว โอเค โอเค โอ้ยไปคุยกับมันทางพัดแสงอะไรอีกฟ้า
บอสต็อปละเฟ้ย